ถ่ายเบอร์โทรก่อน นี่ฮะ บรรยากาศโอ้โหจะคนเยอะนะครับ นี่นะครับกับข้าวบางส่วนของเราก็มาแล้วนะครับเราสั่งไป8อย่างนะครับ อันนี้เลยต้มยำปลากระพงนะครับนี่ กุ้งแช่น้ำปลา หมึกน้ำแดงนะครับ หรือเรียกชื่อหนึ่งหมึกโบราณนะฮะโอ้โหนะอันนี้จานเล็กนะครับครึ่งโล โอ้
ของทะเลต้องใช้มื
ใช่
อย่าง
เนื้อย่าง สั่งนะยำปลาดุกฟูเนี่ยมาต้องสั่งเลย จัดไป